สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก มะปราง สุนทรี จากอินฟูและดาว ติ๊กต็อก ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ ปรับโหมดมาเป็นศิลปินนักร้อง ล่าสุดมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มะปราง สุนทรีค่ะ จากค่าย Budu Reccords ค่ะ วันนี้ก็จะมาฝากเพลงใหม่ซิงเกิลเดี่ยวนะคะ ฉันฝันว่าเธอมีคนอื่นค่ะ
เห็นบอกว่าเป็น Influ หลายอย่างมากตอนนี้เนี่ยตำแหน่งของเราเป็นอะไรบ้าง
อินฟลูเอนเซอร์เต็มตัวค่ะ
ครับ
ก็คือรีวิวสินค้า ส่วนมากจะเป็นฝั่ง beauty หมดเลยค่ะ แล้วก็ร่างกายหุ่นด้วย
ครับ คนตามเท่าไหร่ครับ
สี่ล้านสองค่ะ
มาเป็นนักร้องได้ยังไงดีกว่า
อืม
ก็เฮียหมูชวนมา cover เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็น่าจะเห็นแววนิดหน่อย
อ่า
<laughs> ก็เลยชวน ก็เลยแต่งเพลงให้ค่ะก็เลยได้มาเป็นออกซิงเกิลเดี่ยว
แต่งเพลงให้
สไตล์แบบว่าลูกทุ่งอินดี้ค่ะ จะแบบว่าจะไม่ลูกทุ่งจ๋า ใช่ ฟังได้ทุกเพศทุกวัยง่ายๆ
อ่า อ่า
เนื้อหาเพลงนี้เอามาจาก story ตัวเองเลย
อืม
คือเป็นผู้หญิงที่คิดมาก แล้วก็คิดว่าแฟนเราเนี่ยต้องมีคนอื่น แล้วพอคิดมากๆแล้วเราก็เอาไปเป็นความฝัน และทีนี้พอตื่นขึ้นมาเราก็คือว่ามันต้องเป็นความจริงแน่ๆเลยที่เราฝัน ใช่ค่ะ
นี่เป็น story ของเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โหหมายถึงว่าเราฝันนี้มาตลอดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วมันก็เป็นจริง
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> แล้วเราให้โจทย์อ่านักแต่งเพลงไปหรือยัง
เราไม่ได้ให้โจทย์ค่ะ เราแค่เล่า story ในชีวิตว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า
แล้วเขาก็ออกมาเป็นเพลงนี้ให้เลยค่ะ เห็นเนื้อตั้งแต่แรกคือ โอ้โห ชีวิตเราเลย เพลงนี้คือชีวิตเลย ลูกเอื้อนลูก โอ้โห หลายเลเวลมากเสียงในเพลงค่ะ มันก็จะมีความยากแตกต่างกันไป ส่วนมากจะตรงท่อนสุดท้ายค่ะ เพราะว่ามันต้องมีไล่คีย์ฉันฝันว่าเธอมีคนอื่น ฉันฝันว่าเธอนอกใจในความฝัน เธอทำร้าย ตั้งใจทำลายความรักเรา ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
คีย์แบบขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย อันนี้ประมาณ สองถึงสาม เทค แล้วก็มีเปลี่ยนแบบว่ามีลูกเอื้อนเข้ามาเสริมด้วย
อ๋อครับ
เราดีไซน์การร้องเพลงนี้เองเลยไหมคะ
มีพี่โตเตช่วยด้วยค่ะ แล้วก็ออกช่วยกันว่าทำนองนี้ดีกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ฝากติดตามน้องมะได้ที่ YouTube Budu Reccords นะคะ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไอ จี TikTok Facebook นะคะ Budu Reccords ค่ะ
ไปค่ะทุกคนไปกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย